ตอนนี้นะครับก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจกับตัวเองมากๆนะครับที่ ได้ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ตั้งแต่แรกเลยออฟมารายการนี้ที่ออฟวางไว้ตั้งแต่วันเข้าสมัครวันมาออดิชั่นออฟวางไว้ว่า
อืม
เราต้องพาตัวเองมาเป็นแชมป์หมอลำไอดอลของคนแรกประเทศไทยอันนี้คือเป้าหมายนะครับ
อืม
ที่ออฟตั้งไว้จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ออฟมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าออฟจะต้องเป็น
อืม
นักร้องหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยให้ได้
อืม
ระหว่างทางมันมีแบบท้อไหมเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนค่อนข้าง
อืม เออ
มีแน่นอนครับเพราะว่า น้องๆผู้เข้าประกวดทั้งมาออดิชั่นนะครับในรอบออดิชั่น 40 คนแล้วผ่านเข้ารอบ
อืม
24 คนนะครับมีแต่คนเก่งๆ number one เลยครับเพราะว่าน้องๆแต่ละคนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
อืม
ใช่ครับมีแต่แบบคนที่เก่งๆเราก็เลยต้อง ทำการบ้านเพิ่มหนักขึ้นอีกทีในเรื่องของที่เพลงไหนที่เราไม่ถนัดเราก็จะไปทำการบ้านมากขึ้นครับออฟทำการบ้านหลังบ้านตลอดครับ
อืมอย่างในรอบสุดท้ายออฟเองกดดันไหมเพราะว่ามันใช้คะแนนโหวตเป็นหลักเลย
รอบสุดท้ายถามว่ากดดันไหม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าไม่ค่อยกดดันแต่จะรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่า
อืม อืม
เราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลย
อืม
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นคะแนนผลโหวตแล้วก็เป็นคะแนนจากมหาชนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่หน้าที่ของเราก็คือมีหน้าที่ทำผลงานด้านหน้าเวทีออกมาให้แบบ ให้มีศักยภาพให้เต็มที่เต็มศักยภาพของเรานั้นก็คือมันจะไม่ค้านสายตาคนดูครับ
อืมหลายคนเขาก็มองว่ายังไงออฟถ้าเป็นเรื่องโหวตออฟก็ไม่น่าจะพลาดเป็นเพราะออฟเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะทั้งทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองพ่อโจก็คือช่วยแชร์ช่วยดันตลอดเลย
อันนี้ออฟขอออกตัวก่อนได้ไหมครับว่าตอนที่ออฟมาประกวดมาออดิชั่นวันแรกเลย
อืม
เราไม่สามารถรู้กติกาของรายการได้ว่าแต่ละรอบเขาจะทำอะไรแล้วก็มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่สามารถรู้เลย
อืม อืม
ว่าจะมีโหวตหรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าที่ออฟเลือกทีมสาวน้อยเพราะออฟเลือกเพราะออฟชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีโอกาสเคยร่วมงานกับบอสโจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ออฟชอบในการเป็นลำเพลินบุคลิกภาพของออฟเองเป็นลำเพลิน
อืม
ออฟถนัดในการฟ้อนการรำอะไรอย่างเงี้ยครับออฟก็เลยเลือก สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็เด่นในเรื่องของหมอลำเพลินอยู่แล้วด้วย
อืม
ซึ่งมันตอบโจทย์ของเราแล้วก็ตรงบริบทของเราเลยออฟก็เลยเลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันน่าจะ
อืม
match กับเรามากที่สุดครับ
อืมออฟกลัวว่าจะมี drama หลังจากนี้ไหมเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปก็คือตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็คือมีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างแน่นแล้วเราชนะด้วยเพราะผลโหวตด้วยหนึ่งอย่างเงี้ยลูก
ครับ ครับ เราไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีดราม่าไหมแต่ว่าอาจจะมีแหละแต่ออฟก็อาจจะแบบขออนุญาตมองข้ามก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเรามาตรงนี้เรามาทำตามความฝันของเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องแคร์ตัวเราเองก่อนอันดับแรกให้มากๆเราต้องรู้สึกรักตัวเองก่อน
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็ คนที่โหวตให้เราเราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ส่งให้ออฟมายืนอยู่จุดนี้ได้นั่นก็คือแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจและก็ FC พี่เบิ้ลทุกคนครับ
เตรียมตัวเองยังไงคะเพราะว่านับจากจบรายการนี้ไปแล้วชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิม
อืม เออ
ครับแน่นอนครับว่าหลังจากนี้ ออฟเป็นคนที่ พร้อมออฟเป็นคนที่พร้อมครับที่จะเริ่มทำงานได้เลย
อืม
อืม
นับตั้งแต่ตอนนี้ที่ได้รางวัลออฟสามารถเริ่มทำงานได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ครับ
ก็คือหลังจากนี้เพลงเราก็จะมีการเขาเรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเลย
จะบอกว่าซิงเกิลแรกของออฟนะครับจะเปิดตัว วันที่ 25 ธันวาคมนี้
อืม
นะครับฝากแฟนๆติดตามด้วยครับ
อืมสำหรับตัวออฟเองออฟมีอะไรอยากฝากบอกถึงพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าทีมเราไหมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันดับแรกขออนุญาตฝากถึงครอบครัวก่อนนะครับที่ เขาแบบคอยสนับสนุนออฟมาตลอดแม่ย่ายจะทำตลอดว่า มีคนโหวตให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วมันทัดใจมันจะร้องไห้ แกก็จะถามว่า จะมีคนโหวตให้บ่อย่างจะมีคนโหวตให้แบบกล่าวบ่อย่างสินะครับบอกว่าเออแม่บ่ต้องโหวตเด้อบ่มีก็บ่ต้องโหวตเดี๋ยวจะให้แฟนคลับโหวตให้เองเอาก็ได้ว่าจังซี่ครับแล้วก็
อืม
ขอบพระคุณไปทางแฟนคลับFC สาวน้อยนะครับ FC บอสโจแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC พี่เบิ้ลนะครับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่า เป็นวงหมอลำที่มีฐานแฟนคลับที่เข้มแข็งแล้วก็เขารัก เขาซื่อสัตย์ในสิ่งที่เขากระทำมากๆซึ่ง เขารักยังไงเขาเชียร์ยังไงเขาก็แสดงออกไปอย่างนั้นเลยซึ่ง
อืม
ออฟกราบขอบพระคุณไปทาง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆครับที่ส่งออฟมาหอดฝันในมือนี้ตอนนี้ออฟเทสสำเร็จแล้วครับเอาแชมป์มาฝากพี่น้องสาวน้อยได้แล้วครับ
วาดฝันกับครอบครัวยังไงบ้างเพราะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ
อืม
sensitive ใช่ไหมครับ
เออ sensitive
หนึ่งเลยก็คือ ออฟอยากไป ที่เป้าหมายอีกหนึ่งอันที่ออฟมารายการนี้เพราะว่าออฟอยากมาหาเงินไปปลดหนี้ให้ทางครอบครัวเพราะว่ามีแบบยืมหนี้มาที่ส่งออฟเรียนตอนออฟเรียนยังส่งไม่หมดอะไรเงี้ยครับออฟก็เลยจะเอาเงินในส่วนนี้ไปใช้หนี้ให้ครอบครัวด้วยแล้วก็มันอาจจะจุนเจือครอบครัวให้สบายเพิ่มมากขึ้นพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
อืมเห็นว่าหลังจากนี้เองเราก็จะมีแผนถ่ายเป็นพระเอก MV ให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วย
ใช่ครับอันนี้สดๆร้อนๆเลยครับบอสโจโทรมาเมื่อวานเลยครับว่า ออฟบอสจะให้มาเป็นพระเอก MV ของน้องอุ๋งอิ๋งเด้อพร้อมบอก็ได้ว่าเต็มที่ครับบอสบ่มีอย่างที่ออฟสิเฮ็ดบ่ได้ก็เลยว่าจังซี่ครับ
อืม เออ
เออ
เออเป็นเหมือนแบบพอเราเป็นแชมป์ก็มีงานเข้ามาเลยทั้งไหนจะแบบเพลงเราด้วยแล้วก็เป็นพระเอก MV อีก
ใช่ครับก็ฝากแฟนๆทางบ้านนะครับผมอย่าลืมเอ็นดูออฟแน่เด้อครับผมมีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาได้ตลอดครับ
เออส่วนตัวเราวางแผนหลักเราเองหลังจากนี้ยังไงบ้างคะหลังจากที่พอซิงเกิลมันออกไปแล้วอะลูก
หลังจากซิงเกิลออกไปนะครับก็อยากฝากให้แฟนๆสนับสนุนให้แบบไปปั่นวิวใน YouTube เยอะๆเพื่อที่จะแบบให้ทางเจ้าภาพเล็งเห็นศักยภาพของออฟเพื่อที่จะได้จ้างงานออฟไปออกคอนเสิร์ตต่างๆนะครับฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับผมรับรองว่าด้านหน้าเวทีออฟบ่เฮ็ดให้ทางคณะเจ้าภาพหรือลูกค้าผิดหวังแน่นอนครับ
คุ้มค่าตัวว่างั้น
คุ้มค่าตัวแน่นอนครับ
เออ
เล่นเกินค่าตัวแน่นอน
เออ
เออโอเคไหมโอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ